โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในวอซีเซิร์ฟเวอร์นักบิดนะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้จะเป็นโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มาในธีมดราก้อนบอลนะ ก็ 50 บาทนะครับ จะเป็นเซตทังนะครับ 150 บาทจะเป็นโกคูนะครับ โกคูหัวสีชมพูนะ แล้วก็สำหรับ 300 จะเป็นพิกโกโลนั่นเองนะครับ มาด้วยปืนลูกซองนะ แล้วก็จะมีเป็น 500 นะครับ จะได้เป็นโบลี่นะครับ แล้วก็ 1,000 จะได้เป็นโกคูหัวฟ้านั่นเองนะครับ แล้วก็เซตใหญ่ที่สุดก็ในโปรโมชั่นนี้ก็คือ 1,500 นะครับ จะเป็นเซตเซลล์นะครับ ประมาณนี้ตัวละครจะมี 3 ราคานะ 300 500 1,000 นั่นเองนะครับทุกคน แค่นี้สำหรับโปรโมชั่น แล้วก็สำหรับนี้จะเป็นของฟาร์มนะครับ แล้วก็ของ drop บอสเนาะ ก็คือทั้งหมดในภาพนี้ก็คือ ฟาร์มได้ drop บอสได้นะครับ <coughs> ฟาร์มก็ต้อง drop บอสหรือเปล่าวะ ใช่ มันเป็นของฟาร์มนะครับทุกคนทั้งรูปทั้งหมดนี้เลยนะครับ ได้เป็นของอัปเดตเข้ามาใหม่นะ ก็อย่าลืมไปฟาร์มกันด้วย แล้วก็ตอนนี้จะเป็นกิจกรรมสำหรับสายฟาร์มนะครับ top 1ถึง top 3นะครับ top 1จะได้ตัวละคร 1,500 ฟาร์มนะครับ แล้วก็ top 2จะได้ตัวละคร1,000ฟาร์มนะครับ แล้วก็ top 3นะครับจะได้ตู้เซฟแล้วก็กล่องอย่างละ 3 กล่องนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับ กิจกรรมสำหรับสายฟาร์ม แล้วก็สำหรับนี้จะเป็นโปรโมชั่นเติมเงิน 4,000 บาทนะครับ ก็จะได้เป็นตัวละครนะครับ เป็นโอบิโตะนะครับ วิ่ง 55 ถึก 20 ถึกรีเลือด 12 โดดสูงนะครับ แล้วก็ความถึกเซตจะเป็น 95.35 damage ปืน 75 นะครับ เป็นมาดาระดำนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับนี้จะเป็นของตามคนทำคลิปนะครับ จะได้ตัวละคร 300 แล้วก็เซตม่วงอีก 5 เซตนะครับ แล้วก็ยากับโล่อย่างละ 200 นั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูคลิปกัน ครับ เดี๋ยวเปิดกล่องกันก่อนนะ เป็นกล่องหัวตัวแร กล่องโลเพไอ้แค่เขียวอ่อยมา ได้อยู่ <coughs> 98 91หัวมาวะ อุ้ย 92 นะ ได้ 92 นะ
ตัว2,000เก็บ
ของพวกนี้ก็ดีนะนี่
หาค้างไหมอ่ะ
อุ้ย เท่าไหร่นะ 93
โดโดเอาโดไม่ทันอีก
อุ้ย เซล 94 นะ หัว 93 ตัว 94 หัวเดมอนอันนี้น่าจะไม่ค่อยดี กล่องนี้แล้วกัน ตัวละครเติม โปรโมชั่น 300 สีฟ้า โอ้โหสีเขียว ขอสีแดงได้ไหมครับอ๋อจบ ไอ้เหี้ย ดวงกูมันกำมาจังวะ โอ้ ได้2 รอบไรเวน เล่นไม่ได้เลยว่ะทุกคน เดี๋ยวต้องเล่นเซตใหญ่นะ ก็โดนของตบเหมือนกัน เจ้ย เฮ้ย ชนเหรอ มา ตรงกูแล้วมึงอ่ะ มาดิ อย่าหนีนะ <coughs> วัดกันเฮ้ย มาดิ อย่าหนีอย่าหนี โอ้มันก็จ่อโล่มาเนาะ โอ้ยโล่อย่างอึดอ่ะ มา ไป โอ้กูยิงไม่โดนอะไรวะ มาเด้ โอ้ยเอ้ย <coughs> ยังไม่รับแล้วกัน ขอเล่นเรื่อยๆก่อน โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูติดด้วยนะประเด็นอ่ะเกือบละ ไป อุ้ยอุ้ยปืนอะไรเนี่ย มาเด้ โอ้ยิงยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ โอ้โห แม่งเอ้ยมันจอดเลยวะ พอกูหนีมันไม่จอดนะ โอ้ยเหี้ย โอ้โหเหี้ย ตีกันหมดเลยเหรอวะเนี่ย ตาย พิงกิ้งบู กูรับไว้กูรับโอ๊ย มาเดี๋ยว แนวเซตไม่ถึกอ่ะไอ้เหี้ย แต่มันยิงยากนิดนึงนะ อ่ะรับเลยเอา มาว้ายกูมีปาร์ตี้ มาคลิปนี้กูมีทีมงานละ <coughs> แม็กจะหมดว่ะ ต้องซื้อก่อน พอไหมเนี่ย ออกกลายเป็นรุ่นใหญ่เลยแล้วกัน มาต่อครับทุกคน <coughs> ขอเล่นรุ่นใหญ่เลยนะ
กินไก่อร่อยจังเว้ย
วาย มาเด้ ตายนะ เอาดีๆ มาเด้โอ้ติด โอ้ โถมมาแบบนี้ เซตที่อะไรกูก็ไม่ไหวหรอก เว้ย เยอะชิบหาย โอ้โหย กูได้ของ ได้หัวเจีย แม่งไม่มีใครเก็บเฉยเลยเว้ยทุกคน มาดิ ขึ้นไปไม่ไหววะ มาเลย เห็นปะโอ้ไม่ไหว ไม่มีคนตามอ่ะ ตาย เอา ตาย 2,000 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอเลี่ยน เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอเลี่ยน โอ้ยเอเลี่ยนมึงโอ้โหไอสัตว์เอ้ยกูได้แค่กระเป๋า โอ้ เทรดไหม จะให้กู มันจะให้กูเปล่าวะ โอ้ ตรงนี้เฮีย ตรงบิชเฮียเอ้ยโดนบิดอีกแล้ว
แจ๋ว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 
แจ๋วเฮียอะไรอ่ะมึงโด่งกูไปมึงบอกแจ๋วขออนุญาตออกตี้เลยสัตว์ ไอ้เฮียโดกูไปไอ้เฮียบอกแจ๋วไอ้ชิบหาย โอ้กูยิงล่วงทั้งสองเซต ดูเก็บของแล้ว มันไม่เอาแล้วมึงเอากูไหมล่ะ โอ้ มากูเลยพวกมึงอะ ไอ้เฮียเอ้ย กูพายิงไอ้เฮียแม่งไม่เอาของให้กูไอ้เฮียกูยิงแตกด้วย มาดิ มาดิ มาดิสัตว์ พวกมึงต้องมารับกรรม ไป มารับกรรมแทนเพื่อนมึงเลยไอสัตว์ อ่ะ มึงอะ โอ้ยิงไม่ตาย บวกกับโล่มันมีโล่อึดอะ มันยิงไม่ค่อยจะตายไปส่วนคลิปนี้ผมยิงไม่ค่อยได้เลย เดี๋ยวมันกลับแล้วอ่ะมันไม่เล่นแล้วอ่ะ โอ้ ไอ้เหี้ยแต่เสียลมเลยไอ้เหี้ยเอเลี่ยนแม่งเอาไปหมด กูยิงแตกไอ้เหี้ยเอเลี่ยนเขียวเก็บหมด มึงเป็นใครมึงคอมเมนต์เลยนะ ไอเอเลี่ยนเขียว ขอดูหน่อยเหอะ แม่งเอ้ยเสียลมเลย ไอ้เหี้ยเอเลี่ยนเขียวเอาไปหมดเนี่ยเหลือแค่นี้ไอ้เหี้ยกูดูดได้แค่กระเป๋า มึงคิดเอาละกัน แต่แม่งทำกันงี้ไอ้เหี้ยเอเลี่ยนมึงอ่ะ เสียจริงทุกคนอันเนี้ย ไอ้เหี้ยเอเลี่ยนไอ้เด็กเหี้ยเอ้ย เซ็งเลยกู ไม่รู้จะทำอะไรต่อเลยเนี่ย ไอ้เหี้ย เชี่ยเอเลี่ยนมึงกูแค้นมึงจัดเลย เซิร์ฟไหนกูอยากให้กูเห็นตัวเอเลี่ยนเขียวนะ ไอ้ชิบหาย โอ้ พอว่ะไอ้เหี้ยเอเลี่ยนเขียว มึงออกมาดิ กูเอาแม่งเอง ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เชี่ยเอเลี่ยน มึงคือใครวะ พอกูไม่มีตี้ไอ้สัตว์ โอ้ไอ้เหี้ยแก๊งนี้แม่ง โอ้ มันเอากูหลายรอบแล้วนะ มาเลย กูเนียน กำลังจ่อโล่ทุกคน โอ้ย หวย ลูดแม่งไม่ตาย โอ้ ยืนนานก็ไม่ได้ โอ้โหดูดิ แล้วก็ไม่ดันเข้ามานะ
วิ่งวิ่ง
แม่ง เอเลี่ยน โอ้แม่งปิดโล่ มึงใคร ปิดโล่เฉย โอ้ย มันกลัวแตกหรือเปล่าวะกูคนเดียวนะเว้ย เอาจริงๆปะกูไม่ได้ช็อตเลย โอ้ ไม่ได้ช็อตไอ้เหี้ยเอเลี่ยน มานี่ดิ โอ้ ขึ้นไม่ได้อะ ไม่ดัน รอกูดัน โอ้ยกูเหนื่อยเว้ยไอ้เหี้ย รอกูดันอย่างเดียวอะ ดูดิ เออ มาตามมา มาดิ ไม่ตามมึงดูดิไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไรของพวกมันวะ มึงก็ มึงจะเอาแต่ได้เลยเหรอมึงไม่ดันกูเลยเหรอ โอ้ยเหี้ยไม่สนุกเลยคลิปเนี่ยกูบอกเลยอะไรของมันวะไม่ดันสัก
Forget what they doing, keep on.